ทีนี้เราก็ลองมาทำการเปิดเพลงดูนะครับไล่ไปทีละเพลงเลยเนาะอ่ะ สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับ RiD Finity อีกครั้งครับวันนี้ก็จะมาโอ้โหแบบภูมิใจมากเลยที่ทำวิดีโอนี้ก็คืออย่างใครที่ติดตามใน Facebook ผมนะครับก็จะได้เห็นกันไปแล้วเบื้องต้นนะครับแต่วันนี้ผมเอามาลงใน YouTube แล้วเผื่อท่านใดที่กำลัง search หา ผมยินดีให้โปรเจกต์นี้เพื่อนๆไปต่อยอดกันเลยครับเพราะว่าผมภูมิใจทำและทำออกมาฟรีด้วยนะครับวันนี้ก็คือผมขอเท้าความก่อนนะครับมีน้องที่กำลังจะจบเป็นครูนาฏศิลป์ต้องบอกก่อนเป็นครูนาฏศิลป์และทีนี้เขาต้องการโปรเจกต์นะครับเอาไปสอนน้องๆเด็กๆซึ่งผมก็ถามว่าถ้าเกิดพี่ทำให้เนี่ยมันจะทำให้น้องไม่ได้คะแนนอะไรหรือเปล่าเขาบอกไม่ไม่เกี่ยวนะครับเอาโอเคผมก็เลยบอกว่างั้นพี่ขอรีวิวได้ไหมขอเอาทำแล้วมาโชว์ให้คนอื่นที่อยากได้ไปทำพัฒนาต่อยอดอะไรเงี้ยได้ไหมเขาบอกเขาบอกยินดีเหมือนกันนะครับซึ่งเครื่องที่เอาไปสอนน้องๆร้องเพลงพื้นบ้านนะครับให้โจทย์มาบอกว่าเออที่เครื่องน่ะกดปุ่มปึ้มก็มีเพลงเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีเอ่อหลายๆเพลงเนี้ยซึ่งฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออหนึ่งนะได้สอนน้องๆด้วยนะครับสองนะครับก็คือ ทำให้ น้องๆนะครับได้เรียนรู้กับเพลงพื้นบ้านเนี่ยซึ่งมันเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมหรือเพลงพื้นบ้านของไทยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้ทำผมก็เลยบอกเออเนี่ยพี่ไม่คิดตังค์แต่ขอน้องรบกวนซื้ออุปกรณ์ได้ไหมเดี๋ยวพี่ส่งรายละเอียดไปให้ซื้อมาให้พี่แล้วกันเดี๋ยวพี่ทำให้ไม่คิดตังค์เลยครับผมเพราะว่าพี่ก็เองก็ไม่มีทุนที่จะซื้อให้ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็ให้น้องให้น้องๆไปจัดการเรื่องอุปกรณ์แล้วก็ส่งมาให้พี่แล้วพี่ก็ได้ทำทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันในวิดีโอครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง RiD Finity ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง RiD Finity ด้วยครับตามนี้เดี๋ยวไปดูกันในวิดีโอกันครับผมครับผมโอเคครับก็มาเริ่มทำการทดลองเจ้าตัวกล่องช่วยสอนนะครับเป็นเพลงพื้นบ้านนะครับสำหรับเอาไปสอนน้องๆนะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับตามที่ได้บอกไปนะครับเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ฟรีๆเลยนะสำหรับน้องครูเพิ่งจบใหม่นะครับก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันครับ อันดับแรกนะครับก็มีลำโพงตัวนี้สามารถเล่นบลูทูธได้นะแต่ผมไม่ได้ทำระบบบลูทูธนะครับแต่เป็นการเสียบผ่านช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตามนี้โดยใช้สาย เอ ยู เอ็กซ์ นี่ครับผม นะครับก็ทำการเสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็จะมีรู เดี๋ยวขอหมุนอ่ะเดี๋ยวขอหมุนหน่อยนะครับตัวเครื่องก็จะมีรูเสียบสายแจ็คอยู่ตรงนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบไปพร้อมๆกันเลยนะอันดับแรกครับก็เสียบก็เสียบสายแจ็คไปที่รูตรงนี้ก่อนครับผม ครับผมเสียบไปแล้วนี่นะครับ เสียบไปแล้วตามนี้ แล้วก็ยกลำโพงขึ้นมาอ่ะขอหมุนขอหมุนขอหมุน หมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนมาตรงนี้ครับ เสียบไปที่ตัว เอ ยู เอ็กซ์ พอดีถ่ายคนเดียวนะครับ ก็ต้องแบบดูเกะกะหน่อยนะ อ่ะผมก็เสียบเสียบเข้าไปครับนี่ครับ เสียบให้สุดนะ พอเสียบสุดแล้วก็หมุนครับหมุนหมุนตลอดเลยเนาะโอเค มาตรงนี้ครับอ่านี่ตั้งให้สวยงามตามนี้เลย เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ สวิตช์เปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งที่ปิดนะครับผมอ่าต่อก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กก็ให้เราปิดไว้ก่อนนะครับผม ทีนี้เหลือเหลือเจ้าตัวนี้ครับผมอะแดปเตอร์นะ เรามาทำการเสียบเข้าไปครับ โอเคครับ ตอนนี้เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ที่อะแดปเตอร์นะครับ มีไฟขึ้น ตอนนี้ไฟยังไม่เข้าเครื่องนะครับ ก็ทำการเปิดตรงนี้ก่อนครับผม ตอนเปิดนะครับ ไฟไม่กระพริบนะครับอ่าแสดงว่าตอนนี้ทำการอ่า ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายการทำงานเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ มีทั้งหมด สิบ ปุ่มนะครับ แต่ละปุ่มก็จะมีเพลงระบุไว้นะครับ ว่าปุ่มนั้นคือเพลงอะไรอยู่ในกระดาษ เอ สี่ ที่เอาไว้สำหรับสอนนะครับ ก็ถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆแล้วคุณครูก็จะจำได้นะครับ แต่เบื้องต้นก็จะมีบอกนะครับว่าปุ่มที่หนึ่งเป็นเพลงอะไร ในโปรเจกต์นี้นะครับจะมีทั้งหมด ยี่สิบ เพลง แต่เราใช้แค่ สิบ ปุ่มนะครับ ก็อ่ะจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือปุ่มสีเขียวสำหรับเล่นเพลงนะครับผม ปุ่มสีแดงคือสั่งหยุดเพลงครับผม สีเหลืองนี่ครับสำคัญครับคือเมื่อเรากดนะครับจะมีไฟติดบอกว่าตอนนี้มันข้ามไปเพลงที่สิบแล้วมันคือบวกสิบขึ้นมาครับผม เรากดตรงนี้สิบบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ บวกสองก็เป็นสิบสองบวกสามก็เป็นสิบสามก็ตามนี้ครับผมมากดตรงนี้สิบบวกกับสิบก็เป็นยี่สิบก็คือเพลงที่ยี่สิบนั่นเองก็คืออ่ามีสิบแล้วบวกไปทีละหนึ่งบวกไปสองแล้วแต่เราเลยครับก็จะเล่นเพลงห้าเล่นเพลงห้าก็กดอ่ะสิบบวกห้าก็เป็นเพลงเพลงสิบห้าตามนี้ครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยครับอันนี้เพลงที่หนึ่งครับผม อ่ะขอโทษที่เออผมลืมเปิดนี่เปิดลำโพงอันดับแรกเราเปิดลำโพงก่อนกดค้างที่อ่าตรงนี้ครับ power กดค้างปุ๊บ
Enter to Bluetooth.
อ่ะ ตอนนี้มันขึ้นว่าบลูทูธนะแต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็น radio ก็คือวิทยุครับผม
Enter radio in plane.
อ่ะกดอีกทีจะ เป็น
Enter aux in plane.
aux ครับคือ เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเอง aux ครับผมตามนี้กดไปสองครั้งก็คือให้มันขึ้นคำว่า aux ก็คือ เอ ยู เอ็กซ์ ครับผมตามนี้แล้วอ่าถ้าเกิดเสียงมันดังอ่ะตอนนี้เสียงมันจะดังนะครับเริ่มต้นที่เสียงจะดังผมขอเบาสักสักนิดหนึ่งอ่ะเบาลงมาทีนี้เราก็ลองมาทำการเปิดเพลงดูนะครับไล่ไปทีละเพลงเลยเนาะอ่ะ อ่าหยุดครับผมไปเพลงที่สอง อ่า stop ครับผมเพลงที่สาม stop ครับผมไปเพลงที่สี่ อ่าไปเพลงที่ห้า
ผ่านเถอะนะก็แม่พาน ผ่านเถอะนะก็
อ่าโอเคไปเพลงที่หกไปกันไวๆเลยนะครับ
หากอยู่บนหลักเกียรติขอเชิญแม่สาว
อ่าโอเคครับเพลงที่เจ็ด
สงข้อลำพวนเอ่ยลำพวนก็ลำเอ่ยไผ่เอ้าสงข้อลำพวน
Stop อ่าเพลงที่แปด Stop ครับผมเพลงที่เก้าบางเพลงที่เสียงดังผมจะไปไวหน่อยนะครับ
เออละเฮยลอยมาฉันจะขอว่าเพลงพวงมาลา
อ่า stop ครับเพลงที่สิบ อ่าโอเคครับทีนี้เราครบสิบเพลงแล้วเราจะมาลองเล่นเพลงที่สิบเอ็ดถึงเพลงที่ยี่สิบกันนะครับซึ่งมันมีการเล่นอยู่สองแบบนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกครับกดไปเลยครับตรงนี้ไฟสีเขียวขึ้นแล้วนะครับไฟสีเขียวขึ้นแล้วยังไม่มีเพลงใดๆเล่นขึ้นมามันบ่งบอกว่าตอนนี้อ่าสิบแล้วจะบวกที่เท่าไหร่นะครับบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดบวกสองก็เป็นสิบสองเดี๋ยวเราลองมาบวกหนึ่งครับผม อ่านี้เพลงนี้ครับผม ซึ่ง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 อ่าผมขอ stop ก่อน อ่ะถ้าเรา stop นะครับสิบจะหายไปซึ่งสิบจะหายไปแต่ถ้าเกิดเรากดอันที่สองเลยมันจะเริ่มเพลงที่สิบสองกดอันที่สามเลยก็เล่นเพลงอันที่สิบสามนะครับมันจะไฟมันจะไม่หายนะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะครับไม่จำเป็นต้อง stop ถ้า stop หมายถึงว่าเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับกลับไปเพลงที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราลองดูนะครับกดบวกสิบอ่าเมื่อกี้เล่นเพลงที่สิบเอ็ดไปแล้วนะต่อไปเราไปเล่นเพลงที่สิบสอง เพลงที่สิบสามครับผม
เล่นเพลงปรบไก่แบบคนไทยแต่เก่า
เพลงที่สิบสี่ครับผมสิบสี่
เล่นเพลงปรบ
อ่าเพลงที่สิบห้าสิบห้า เพลงที่สิบหกครับผม อ่าลอง stop ดูลอง stop ดู อ่า stop แล้วต่อไปเพลงที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเราต้องกดนี่อ่าเราจะเปิดแบบนี้ก็ได้เนาะอ่า ครับสิบเจ็ด
ทุยชายเอ้ยนุ่ง
อ่า stop สิบแปดครับผมสิบแปด อ่าสิบเก้า อ่ายี่สิบครับผมยี่สิบ
เออเออ เออ
อ่า
เสียบ
อ่าโอเค stop ครับ เมื่อเรา stop นะครับมันจะกลับมาชุดที่หนึ่งนะครับมันขึ้นอยู่ว่าเราจะบวกสิบหรือไม่บวกสิบอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอ่าเราจะเปิดเพลงไหนให้น้องๆฟังนะครับก็ตามนี้โปรเจกต์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ได้ดูโปรเจกต์นี้จะนำไปต่อยอดทาง RiD Finity ก็ยินดีครับผมใครที่อยากได้โค้ดก็ติดต่อเข้ามาได้ครับโค้ดฟรีนะครับผมโปรเจกต์นี้ฟรีทั้งหมดนะครับเป็นเพื่อการศึกษาเป็นเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมของไทยๆนะครับก็ใช้ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทาง RiD Finity ก็ยินดีทำโปรเจกต์ให้ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่มีโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับก็ยินดีทำให้ฟรีแบบนี้นะครับแต่ต้องซื้ออุปกรณ์มาให้ทาง RiD Finity เองนะครับ RiD Finity ยินดีทำให้ครับผมโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง RiD Finity ด้วยนะครับแล้วเจอกันท้ายวิดีโอครับผม โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับที่ได้ดูกันไปนะครับก็อาจจะเป็นการถ่ายมือเดียวนะครับอาจจะมีสั่นอาจจะมีมุมอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคก็ต้องขออภัยด้วยเป็นคนทำคนเดียวในงานทุกอย่างนะครับก็โอเคตามนี้ช่างมันในส่วนของวิดีโอแต่ผมเชื่อว่าคอนเทนต์ที่ได้ดูกันไปเป็นประโยชน์แน่นอนแต่ในรูปแบบของวิดีโอวิดีโออาจจะไม่ถูกใจไม่สวยงามในตัวของวิดีโอก็ช่างมันนะครับก็เราดูกันที่เนื้อหาเนาะเพราะว่าช่องเป็นช่องความรู้ไม่ได้ช่องที่ดูหน้าตาเหลาๆอะไรก็ช่างมันครับผมโอเคครับเรากลับมาในส่วนของโปรเจกต์กันต่อที่ได้ดูกันไปนะครับก็เป็นโปรเจกต์เล่นเสียงเพลงนะครับเป็นเพลงพื้นบ้านที่เอาให้ครูน้องครูที่จบใหม่เอาไปสอนน้องๆต่อไปอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูแล้วสนใจนะครับอยากเอาไปต่อยอดพัฒนาอะไรติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมส่งโค้ดให้นะครับหรือไม่แน่ผมอาจจะลงมีเวลาก็ลงไว้ให้ใต้วิดีโอถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ทักเข้ามาเดี๋ยวส่งให้ส่วนตัวแล้วกันตามนี้เลยโอเคถ้าเกิดใครที่อยากไปต่อยอดก็ยินดีนะครับไม่ได้หวงโค้ดไม่ได้อะไรเลยก็เพื่อที่จะเอาไป ไงสืบทอดกันต่อไปนะครับเพลงพื้นบ้านผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีแล้วเหมือนกันก็พยายาม เห็นที่อะไรมันมันมีประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ให้ทำให้เหมือนกันนะครับโอเคตามนี้ถ้าเกิดเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ทางช่อง RiD Finity ด้วยนะครับตามนี้โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าส่วนจะมีอะไรก็รอติดตามกันครับสำหรับวันนี้ RiD Finity ลาไปแล้วสวัสดีครับ